ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มีปลั๊กพ่วงรางสำหรับตู้ network หรือสำหรับใช้งานที่บ้าน แล้วก็ใช้งานในบริเวณที่ค่อนข้างต้องการความแข็งแรงมาฝากนะครับ เป็นปลั๊กพ่วงยี่ห้อ GLink นะครับ ซึ่งมีหลายรุ่นหลายขนาดแล้วก็หลายไซส์ มี สอง แบบนะครับ แบบที่มีหมุดตรงนี้ก็คือเป็น Surge Protection แล้วก็มีแบบไม่มี Surge Protection แต่ก็มีสวิตช์นะครับ สังเกตดูค่อนข้างดี ฟังก์ชันหลักของเขาก็ตามนี้ครับ มี Overload Protection นะครับ มีมอกเรียบร้อย แล้วก็เป็นทองแดงที่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็สามารถมีสวิตช์เปิดปิดได้ ลองเข้าไปดูหน้าร้านตามลิงก์ใต้คลิปที่ผมใส่ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยทีละส่วนนะครับ เขาก็พยายามบอกว่าของเขาเนี่ยมี แอล อี ดี Indicator ให้นะครับ ตัวนี้มีฝาครอบให้ด้วยนะ ซึ่งไม่ค่อยมีครับ เวลามีฝาครอบแบบนี้ถ้าอยู่ในตู้ rack เนี่ยมันมั่นใจได้นะครับ พออยู่ในตู้ network ตู้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราไม่มีทางไปกดมันแน่ๆ ถ้าปิดฝาอยู่ ปิดฝาครอบเนี่ยสบายใจระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี handling ก็คือที่ยึดผนังนะครับ เป็นอุปกรณ์ยึดผนังเดี๋ยวมาดูอีกทีนะ แล้วก็ตรงนี้จะมี overload protection อยู่คล้ายๆฟิวส์ครับ แล้วก็ copper bar เขาใช้ copper bar เป็นแท่งนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่เป็นหก ซ็อกเก็ต หก ช่องนะครับ เป็น Circuit Breaker ในตัว แล้วก็คุณสมบัติทางไฟฟ้า Max Load ที่ สองพันสามร้อย วัตต์ก็คือ สิบ แอมป์นะครับ ส่วนโวลต์ที่รับได้ก็คือ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ โวลต์ สิบ แอมป์นี่แหละครับ ก็เป็นมาตรฐานปกติอยู่แล้ว บริษัทที่จำหน่ายนะครับก็ตามนี้ มาชมสินค้าด้านในแล้วก็มาดูจุดเด่นของเขานะครับ ของผมเนี่ยผมซื้อรุ่นสาย สอง เมตรนะ จริงๆเขามีหลายขนาดมีถึง ห้า เมตรเลยนะครับ แต่ว่าผมใช้แค่ สอง เมตร เพราะว่าเอามาเข้าตู้ rack นะครับ ตู้ rack เนี่ยมันติดผนังอยู่แล้ว เราต้องการแค่ความคงทน แล้วก็ Surge Protection นะครับ ก็เลยเลือกเฉพาะ สอง เมตรมา ไม่ต้องการยาวอะไรมากมายนะครับ จุดเด่นๆที่ผมสัมผัสได้ก็คือเนี่ยตรงนี้เลย โอ้โห เขาทำเป็นกลมๆเพื่อที่จะยึดตรงนี้นะครับ ดูใกล้ๆนะ ตรงนี้กลมๆเพื่อที่จะยึดตัวแกนตัวแท่งเนี่ยกับผนัง ตัวนี้มันเป็นแท่งเดียวกันนะครับ เราสามารถหมุนได้ คุณสามารถคลายน็อตสามตัวนี้ออกมานิดนึงนิดเดียวนะครับ แล้วก็หมุนให้ตรงนี้ไปอยู่ด้านนี้ หรือหมุนมาอยู่ด้านนี้เพื่อที่จะเอาด้านไหนชิดผนังก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีออกแบบมาให้สามารถคลายน็อตแล้วก็หมุนทิศทางได้ทั้งด้านหัวด้านท้ายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สายไฟที่ออกมาออกมาตรงหัวนะครับ ตรงนี้นะ ค่อนข้างดูแข็งแรงนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นจุดที่ครอบสวิตช์ โอเค สวิตช์ดีครับ สวิตช์แน่นดีแข็งแรง แข็งแรงกว่าทั่วๆไปเพราะว่าเขาเป็นขนาดใหญ่ รู้สึกชอบเลยตรงสวิตช์แล้วก็ปิด ตัวนี้เป็น Reset Breaker นะครับเขามีเบรกเกอร์อัตโนมัติอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็น Surge Protection ถ้าเกิดมีกล่องๆเนี่ยก็คือกันฟ้าผ่าได้นะครับ เขามีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ GLink สองพันสามร้อย วัตต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สิบ แอมป์นะครับ มอกบริษัท Prime Panda ก็โอเคครับ ลองสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปอ่านรายละเอียดนะครับ มีมอกของไทยเรียบร้อยแล้ว สวยดี ผมชอบสีดำนี่แหละนะครับ แต่ก็มันมีบางจุดที่เป็นสีฟ้าก็เลยลองเอาสีฟ้ามาใช้งานเผื่อจะเข้ากับตู้นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันสีฟ้าสวยดี หลังจากที่เราเสียบไฟนะครับ จะมีสีแดงตรงนี้ที่บริเวณสวิตช์ อ่า ค่อนข้างที่จะแข็งแรง Surge Protection จะมีสีส้มนะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะมีม่านกันแหย่กันเด็กเอาของแหลมมาแหย่เรียบร้อยเป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนไว้ชัดเจน โอ้ผมชอบมาก แอล เอ็น เนี่ยครับ แล้วก็มีสายกราว ค่อนข้างออกแบบมาได้ดี เดี๋ยวเรามาทดสอบความแข็งแรงครับ ตัวนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ มาทดสอบตัวนี้ทำออกมาได้ครบ ไม่ได้ติดอะไร มีข้อมูลครบชัดเจน สายไฟครับ สายไฟ สายไฟไม่มีกลิ่นอะไรมากมาย เป็นกลิ่นใหม่นะครับ ผมลองดมดูแล้ว ค่อนข้างที่จะสวย ปกติถ้าเหม็นเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึง แต่ตัวนี้เป็นกลิ่นสินค้าใหม่ คิดว่าเดี๋ยวแป๊บนึงคงหายครับ มาดูสายไฟ สายไฟที่ให้มานะครับ เป็น สามคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า สแควร์มิลลิเมตร ก็มาตรฐานของกระแสไฟที่ผ่านได้ สิบ แอมป์ครับ ก็เช่นจะประมาณนี้นะครับ สามคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า สแควร์มิลลิเมตรนี่แหละครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ บริเวณหัวปลั๊ก ปลั๊กค่อนข้างจับถนัดมือ โอเคนะครับ ตัวนี้จับได้แน่นๆ ปลั๊กสามขาตามมาตรฐาน แล้วก็ขาตรงเนี้ยจะเป็นโลหะอยู่ตรงปลาย แล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้ควรจะเป็นสีดำตามมาตรฐานนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับ เพื่อที่จะเวลาที่มันเผยอขึ้นมาเนี่ย เอาไม้บรรทัดแหย่เข้ามาไม่โดนไฟนะครับ อันนี้ก็โอเคได้มาตรฐาน สำหรับปลั๊ก สิบ แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ตรงนี้ก็โอเค ทดสอบความแข็งแรงครับ ผมจะลองเสียบ โอ้ แข็งแรงดีเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กแบนนะครับ แข็งแรงมาก เขย่าไม่หล่น โอเค เยี่ยม แล้วก็ปลั๊กกลมครับ ตัวนี้ ผมจะเสียบตรงกลางแล้วเขย่าอย่างนี้เลยนะ โอเค ไม่หล่นครับ ขยับนิดเดียวทางที่ขยับแรงมาก แล้วก็ smart plug ครับ แบบนี้ ลองครับ แข็งแรง ผมก็พยายามที่จะให้แรงปานกลางเนี่ยครับ ก็ไม่หลุดนะครับ มาทดสอบปลั๊กที่ค่อนข้างที่จะเป็นปลั๊กปราบเซียนนะครับ ตัวนี้นะครับ ปกติแล้วถ้าไม่แน่จริงเนี่ยมันหลุดนะครับ อ่า ไม่หลุดครับ ไม่หลุด อันนี้โอเคไม่หลุด แต่ถ้าเขย่าอย่างเงี้ย โอเคไม่หลุด ถ้าสะบัดแรงๆอ่าโอเค เยี่ยมครับ ไม่หลุดนะ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ แต่ถ้าแรงกว่านี้มีโอกาสหลุด เพราะว่าผมรู้สึกว่าแรงมันเกือบแล้วนะครับ ทดสอบอะแดปเตอร์ทั่วไปครับ ตัวนี้เป็นสองขาแบนนะครับ มีโอกาสหลุดได้ง่ายๆ แต่ขอแค่แน่นก็พอ อ่าโอเค แน่นดีครับ แน่นดีถ้าเกิดหนักกว่านี้มีโอกาสหลุดเพราะมันเป็นขาแบนนะครับ โอเค ใช้ได้ แล้วก็จุดเด่นสำหรับขาบริเวณติดผนังตรงนี้นะครับ เราสามารถหมุนได้ คุณสามารถคลายน็อตสามตัวนี้ออกมานิดนึงนิดเดียวนะครับ แล้วก็หมุนให้ตรงนี้ไปอยู่ด้านนี้ หรือหมุนมาอยู่ด้านนี้เพื่อที่จะเอาด้านไหนชิดผนังก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีออกแบบมาให้สามารถคลายน็อตแล้วก็หมุนทิศทางได้ทั้งด้านหัวด้านท้ายแบบนี้เลยนะครับ บริเวณนี้ใช้ไขควงแบนไขควงแฉกถอดได้เลยนะครับ บริเวณหัว ที่เป็นขาเหล็กประกบกับผนังเนี่ย ถอดได้ง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านในตรงนี้ที่เป็นฝาชั้นที่สองนะครับ จะต้องใช้ไขควงสามเหลี่ยมแบบนี้เลย ผมมีไขควงสามเหลี่ยมอยู่แล้ว ตัวนี้ผมซื้อมาใช้งานก่อนหน้านี้นะครับ เป็นตัวนี้เป็นเซ็ตผมเคยรีวิวไว้แล้วในช่อง YouTube นี่แหละนะครับ ลองค้นหาดูได้ สามารถสั่งซื้อมาใช้งานได้ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แบบเลยนะครับ เยอะมากๆ ถือว่าคุ้มครับ ราคาไม่แพงด้วย ตัวนี้จำเป็นจะต้องใช้ไขควงสามเหลี่ยมขันออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวที่เป็นกาวนะครับ ขันน็อตกับ ตัวหัวน็อตภายใต้สติกเกอร์ คิว ซี ในตอนแรกนะครับ เป็นการป้องกันไฟรั่ว ถ้าเกิดไฟรั่วก็ลงกาวทันที จะมีสายสีเขียวแล้วก็สีเหลืองพ่วงกันกับหัวน็อต แล้วก็พ่วงกับตัวเคสอีกทีหนึ่ง มีหางปลามาให้ด้วย ตัวนี้เป็นหางปลาแบบกลมเอาไว้ขัน ถือว่าครบถ้วนครับ สวยงาม หลังจากถอดออกมาแล้วนะครับ จะเห็นเป็นรูปทรงนี้ ไฟจะเข้ามายังสวิตช์ที่เป็นสีแดงตัวนี้นะครับ ด้านหลังครับ ไฟเข้ามา ไฟเข้าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีฟ้าเป็นขั้ว N L เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ผ่านมาผ่านสวิตช์ สวิตช์ควบคุมสองเส้นเลยนะครับ เป็นเส้นบนสีแดง เส้นล่างสีน้ำเงิน เปิดปิดทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ผ่านมายังตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น เป็น circuit breaker นะครับ ถัดมานะ เราก็เข้ามาด้านในครับ ลองเลื่อนออกมานิดนึงนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแค่ตัวขวางเฉยๆ กรณีที่เราไม่ได้ใส่ตัวที่เป็น Surge Protection ก็จะว่างๆอยู่แบบนี้ ถ้าใส่ Surge มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขาเป็น Copper Bar ครับ สังเกตดูเป็นแถบเลยนะ เป็นแท่ง ออกแบบมาเพื่อให้เชื่อมกับปลั๊ก ที่เป็นขั้วอยู่แล้วนะครับ สังเกตดูจะเป็นแนวตรง ถามว่าบาร์หนาไหม ไม่ได้หนามากครับ แต่ก็โอเคนะ มองดูด้านนี้จะบางๆ แต่ตรงนี้เป็นหน้ากว้างเยอะ ก็ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ปิดหัวท้าย สังเกตดูรูปทรงตัวที่เป็นมุมตรงนี้อยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งด้านหัวขันน็อตเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองทดสอบความร้อนครับ ผมเสียบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์นะ ตอนนี้ สังเกตดูครับ ทุกอย่างโอเค แล้วก็ จะมีการน้ำร้อนนะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ โดยประมาณนะ ผมมีสวิตช์วัดไฟที่ผมต่อมาจากด้านในนะครับ เป็น Sonoff เอส สี่สิบ อยู่ด้านในนะครับ เริ่มต้นด้วยการเปิดเตาไฟฟ้าครับ ตรงนี้นะครับ เปิด on ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ ทำงานที่ หนึ่งพันหกร้อย ครับ มาดูว่าเขาจะกินไฟเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก วัตต์นะครับ ผมจะเปิด ไดร์เป่าผม หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ครับ สองพันสองร้อย ครับ สองพันสองร้อย เศษเศษอ่า ตัวนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะ ก็ เดี๋ยวรอดูสักพักครับ เดี๋ยวผมขอวางมือซ้ายก่อนนะ ตอนนี้สายไฟ มีความอุ่นๆนิดหน่อย ก็ปกติครับ เหมือนยี่ห้ออื่นๆ เท่าๆกัน แต่อุ่นไม่มากนะ กระแส อยู่เท่าเดิมครับ สิบ แอมป์ ประมาณ เก้าจุดเก้า นะครับ แล้วก็ กำลังไฟอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบ นะ เต็มๆเลย สายไฟก็ปกติครับ อุ่นๆ ระบายความร้อนได้ทันครับ โอเค ใช้ได้ ถือว่า ปกติครับ ถือว่าโอเคครับ ปกติก็ไม่มีใครใช้ถึง สองพันสองร้อยหกสิบ วัตต์แบบนี้หรอกนะครับ ผมเอามาให้ชมยืนยันว่าใช้งานได้ปกติดี สองพันสองร้อยหกสิบ เกินนิดหน่อย จริงๆเขาบอกว่า สองพันสามร้อย ครับ ตัวนี้ก็โอเค จากผลการทดสอบตรงนี้นะครับ ก็ยืนยันว่ารางปลั๊กพ่วง GLink ที่เป็นแบบตู้ rack หรือเป็นแบบติดผนังแบบเนี้ย ถือว่าโอเคครับ รับได้ใช้งานได้ดี สายไฟก็ไม่ร้อนครับ ใช้งานได้ สองพันสองร้อย วัตต์ ก็มีความอุ่นเล็กน้อยนะ เหมือนยี่ห้ออื่นๆนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้ถึง สองพันสองร้อย วัตต์ อาจจะใช้ สองพัน วัตต์นี้ครับ แต่ว่าเขารับได้โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กำลังวัตต์ลดลงมาแล้วนะครับ ถือว่า ไอ ที ประจำบ้านยืนยันว่าใช้งานได้ดี ถ้าคุณจะเอาไปใช้กับห้องเซิร์ฟเวอร์หรือกับผนังนะครับ ได้มาตรฐานตามมอกเขาคงทดสอบมาแล้ว แล้วก็วัสดุดีออกแบบมาดี ภายในดี แล้วก็มีการป้องกันการปิดเปิดตรงเนี้ยทำได้ดี สามารถที่จะปรับให้เปลี่ยนมุมเข้าหาผนัง เข้าหาตู้ rack ได้ดีครับ ทุกอย่างโอเค ปลั๊กพ่วงแน่นนะครับ ยืนยันว่า GLink รางปลั๊กใช้งานได้ดี ไม่แพ้ยี่ห้ออื่นๆดังๆนะครับ สินค้าราคาไม่แพงด้วย ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับรางพ่วงที่ออกแบบมาได้ครบขนาดนี้นะครับ ก็เอามาฝากประมาณนี้ ท่านใดมีคำถามอยากให้ทดสอบในคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ